เอ็นไม้แบตขาดแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าประสบการณ์เอ็นไม้แบตขาดนะ จริงๆ ทุกคนที่เคยตีแบตผมว่าทุกคนจะต้องเคยเอ็นไม้แบตขาดนะ ของผมเนี่ยมันเพิ่งขาดผมเลยดีใจมากๆนะ เพราะว่าผมอะเอ็นไม้แบตเนี่ยไม่ได้ขาดมาประมาณปี 2 ปีแล้วนะ ปี 2 ปีนี้ผมตัดแล้วก็ขึ้นใหม่ เท่านั้นเลยนะ มันไม่ขาดครับ มันไม่ขาด แล้วดูจุดขาดดิ นี่ 2 เส้นเลยนะ ตรงนี้เลย ตรงมุมนี้เลยสำหรับเพื่อนๆที่แบบไม่อยากให้เอ็นไม้แบตขาดอะไรอย่างเงี้ย มีวิธีแก้ยังไง แล้วก็เดี๋ยวมาพูดให้ฟังว่าทำไมมันถึงขาดนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ติดตามผมนะ โดยสไตล์การตีของผมเนี่ย ถ้าใครดูคลิปเต็มในช่องเนี่ย ก็จะเป็นสายลากนะ สายลากสาย speed นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรับแล้วก็วางนะครับ ไม่ได้เป็นสายบุกก็จะเป็นสายวางสายแบบชวนทะเลาะนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ที่ผมเล่นเนี่ยจะเป็นก๊วนมือใหม่นะ ไม่ได้เล่นกับพวกนักกีฬาหรือว่าคนที่ตีเป็นอะไรมากมายนะ ผมไม่ได้ตีหนักขนาดนั้นมันก็เลยเอ็นไม่ขาดนะครับ รวมถึงประสบการณ์การตีเนี่ยค่อนข้างนานนะครับ ปีนี้น่าจะประมาณ 8-9 ปีแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ได้ตีตลอดนะ ก็ฝึกมาเรื่อยๆนะครับ ก็ถือว่าความแม่นยำในการตีเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ จุดขาดเนี่ยมันจะเป็นจุดที่แป๊กครับ นี่ เห็นไหมแป๊กตรงไหน แป๊กตรงนี้เลยนะ แปลว่าผมน่าจะอัดแรงนะครับ เพื่อที่จะส่งลูกไปให้ถึงหลังนั่นแหละปะทะตรงนี้นะครับ ซึ่งปะทะตรงนี้ยังไงก็ขาดนะครับ ตบลูกกระแทกลูกแถวบริเวณตรงนี้ยังไงก็ขาดนะ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าทำไมมันถึงขาดนะ ถ้าทุกคนรู้จักคำว่า sweet spot เนี่ย ตีไปตรง sweet spot ยังไงมันจะไม่ขาด มันจะไม่ขาด มันเป็นจุดที่ดีที่สุดสำหรับการตีแบตนะครับ ซึ่งบางคนอ่ะที่ตีแบตแล้วเอ็นไม่ขาดเนี่ย ไปดูไม้แบตตัวเองได้เลยว่าไม้แบตของตัวเองอ่ะ ถ้าสังเกตดีๆเนี่ย เอ็นตรงกลางอ่ะแถวโซนตรงกลางแถว sweet spot ตรงเนี้ย มันจะเป็นขุยครับ มันจะเป็นขุย อันนั้นอ่ะถือว่าคุณตีได้แม่นยำนะครับ แล้วก็ลูกที่ออกไปเนี่ยมีประสิทธิภาพแน่นอน แต่ถ้าใครจุดปะทะลูกเหมือนของผมเนี่ยอยู่แถวๆขอบตรงนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นขอบบนหรือขอบล่างนะตรงนี้นะ ยังไงก็ขาดครับ ยังไงก็ขาด ขาดอย่างนี้เลย อันนี้ก็เพิ่งขาดไปเมื่อวานนะ ผมก็ยังไม่ได้ตัดอะไรนะ ไม้ก็รับน้ำหนักปอนด์สูงๆขนาดนี้ได้สบายนะครับ อันนี้ผมขึ้นมา 28 ปอนด์นะ ลืมบอกไป อันนี้ก็จะเป็นไม้ 5U นะ ค่อนข้างแข็งเลยครับ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆอยากจะตีดีขึ้น ลูกออกเร็วขึ้น ตบแรงขึ้นทุกอย่างมีประสิทธิภาพได้ดีนะครับสำหรับมือใหม่เนี่ยอยากจะให้รู้จักคำว่า sweet spot นิดนึง มันจะมีไม้ตัวหนึ่งนะครับที่ผมชอบเอามารีวิวในช่องนะ ก็คือไม้ตัวนี้นะ ไม้ตัวนี้มันเป็นไม้ sweet spot ครับ อยากจะฝึกให้มันแม่นยำมากขึ้น แล้วก็ตีดีมากขึ้นเนี่ย ไม้ตัวนี้จะเป็นตัวฝึกที่ดีมากๆเลย เดี๋ยวลองดูว่าประกบกับไม้จริงๆเนี่ยมันจะเป็นยังไง นี่เห็นไหมไม้ sweet spot เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือวางตูดให้มันเท่ากันนะ นี่อันนี้ลักษณะไม้ sweet spot จะเป็นแบบนี้นะแล้วดูจุดที่มันขาดเห็นปะจุดที่มันขาดเนี่ย มันอยู่ตรงนอกเหนือ sweet spot พอดีเลย แปลว่าอะไรแปลว่าจุดที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยที่ผมตีแป๊กอะแปลว่ามันอยู่นอกเหนือ sweet spot ปะทะแรงไปตรงนั้นอะยังไงก็ขาดนะครับไม่ได้ขาดเบาๆด้วยขาด2เส้นแปลว่าปะทะหนักนะครับ ปะทะหนักเลยก็คือบวกกับลูกเต็มๆนะครับแล้วมันก็เลยขาดแต่ว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยตีเข้าจุด sweet spot ก็คือไอ้ไม้แดงเนี่ยถ้าตีไม่ขาดนานๆเนี่ยไม้มันจะเป็นขุยครับไม้มันจะเป็นขุยยังไงก็เป็นขุยไม้เดิมๆของผมเนี่ยก็จะเป็นขุยหมดเลยนะครับมันจะเป็นสาเหตุว่าทำไมผมถึงเอ็นไม่ขาดมาประมาณปี2ปีแล้วนะครับจนเอ็นมันหย่อนมันยานอ่ะมันโดนความร้อนมันโดนความชื้นอะไรเงี้ยมันก็หย่อนหย่อนยานยานได้แล้วก็ตัวหมุดของไอตัวตาไก่อ่ะมันก็จะสึกไปเรื่อยๆครับถ้าสมมติว่าเราตีนานอะไรเงี้ยตาไก่มันก็ย้ำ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 ใช่ไหมสึกไปด้วยนะครับแล้วก็ตาไก่นึงเนี่ยมันสามารถขึ้นได้ไม่กี่ครั้งเองนะถ้าเป็นช่างที่เขาขึ้นน่ะรู้สึกว่าเขาบอกว่าจะขึ้นได้ประมาณ4ครั้งก็ไม่เคยเห็นใครขึ้นเกิน4ครั้งนะต่อ1ไม้บางคนเนี่ยมันไม่ได้สึกอย่างเดียวนะครับบางครั้งเนี่ยมันขาดไปเลยถ้าใครขึ้นสูงมากพออย่างเงี้ยตาไก่ก็ไปเหมือนกันนะครับ ต้องไปดูว่าตัวตาไก่ตรงเนี้ยของเพื่อนๆเนี่ยขาดหรือเปล่าถ้าขาดเนี่ยก็แปลว่าต้องเปลี่ยนตาไก่ใหม่แล้วแล้วบางที่เนี่ยมันไม่ได้มีตาไก่เปลี่ยนให้เพื่อนๆก็อาจจะต้องซื้อตาไก่พกไว้เองนะครับซึ่งผมก็มีอยู่1ชุดนะก็ยังไม่ได้ใช้เลยนะครับประมาณนี้นะครับถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆอยากจะตีให้ดีขึ้นก็เนี่ยตรงจุดไม้แดงตรงเนี้ยไม้ sweet spot ตรงนี้จะบอกได้เลยว่าจุดกระทบลูกที่ดีที่สุดนะครับก็อ้างอิงจากไม้แดงนี้นะครับไม้ sweet spot นะไม้ตัวนี้ผมก็จะมีติดไว้1ไม้นะครับผมโพสต์คลิปไปเนาะคนซื้อตามผมเยอะมากๆนะครับไม้ตัวนี้นะเป็นไม้ที่ใช้ฝึกได้ดีนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่หรือมือกลางไม้ตัวนี้ก็ยังคงจำเป็นอยู่นะถ้าสูงมากๆแล้วอะไม้ตัวนี้ก็จะไม่จำเป็นแล้วล่ะ sweet spot เขามีอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่แม่น sweet spot นะนานๆเล่นทีหรือว่าเป็นมือใหม่มากๆอะไรเงี้ยตีไม่เข้าจุดเลยยังไงก็แป๊ก เนาะยังไงก็แป๊ก ตียังไงลูกก็พังอะไรเงี้ยนะมันเป็นสาเหตุว่าคุณเนี่ยตีโดนขอบแถวนี้นะ ตีโดนแถวขอบไม้อะไรเงี้ยยังไงมันก็ทำให้ลูกพังครับประสิทธิภาพลูกที่ออกไปอ่ะเราอัดแรงไป 100% น่ะ ลูกที่ออกจริงๆอ่ะอาจจะเป็นประมาณ 20% 40% นะครับอัดแรงไปเต็มที่มันอาจจะไม่ได้ออกเต็มร้อยนะถ้าสมมติว่าเพื่อนๆอัดไปเต็มร้อยมันควรจะออกหลังเลยก็ได้ใช่ไหมแต่ว่าเราแป๊กหนักๆเนี่ยมันข้ามแค่เน็ตเองอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นสาเหตุว่าทำไมถึงขาดบ่อยทำไมถึงลูกหักอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็คือการตีแป๊กนะครับจริงๆแค่ฟังจากเสียงตอนที่เราตีลูกเนี่ยมันก็รู้ได้แล้วว่าเราแป๊กไม่แป๊กนะครับ ถ้าใครอยากจะตีได้ดีขึ้นก็อาจจะลองซื้อไม้นี้ก็ได้นะครับ ก็ไม้นี้ไม่ได้แพงมากนะ ประมาณ 400 นะ ผมว่ามีไม้หนึ่งเนี่ยไว้1ครอบครัวไว้ก็ดีนะ เอาไว้ฝึกในก๊วนอะไรเงี้ยให้เพื่อนๆยืมเงี้ยมันก็เป็นคอนเทนต์ได้นะ ใครอยากจะเป็นคอนเทนต์อะไรเงี้ยทำคอนเทนต์มันก็ทำได้นะครับไม้ตัวนี้มันก็ถือว่าเอาไว้ฝึกไว้ดีมากเลยนะครับ ควรจะมีติดไว้นะสำหรับใครที่อยากจะตีได้นิ่งขึ้นก็พกมันไว้นะครับ พกมันไว้สำหรับผมก็พกมันไว้ตลอดนะครับ พกมันไว้ในกระเป๋าตลอดเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ตัดเนาะแปลว่า 28 ปอนด์เนี่ยไม้ตัวเนี้ยมันรับน้ำหนักได้สบายๆนะครับ เพราะว่าถึงแม้ว่ามันจะขาดแล้วมันก็ยังไม่ผิดรูปมันก็ยังคงเป็นไม้เหมือนเดิมนะครับแปลว่าไม้ตัวนี้แข็งกว่า 28 ปอนด์นะ ส่วนตัวแล้วผมก็ตีไม้ไม่ได้แพงมากนะครับ ก็ตีไม้ประมาณนี้แหละหลักร้อยนะครับ ก็คงจะขึ้นเท่าเดิมนะครับสำหรับเพื่อนๆเนี่ยใครอยากจะรู้อะไรเนี่ยก็สามารถมาคุยกันข้างล่างได้เลยนะว่าอยากจะแชร์ประสบการณ์แบบนั้นแบบนี้หรือว่ามีข้อสงสัยอะไรเนี่ยถ้าผมตอบได้ผมก็จะทำคลิปให้นะครับสำหรับเพื่อนๆก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์คุยกันข้างล่างได้เลยนะครับถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับก็สามารถกดติดตามผมได้นะครับถ้าไม่มีโอกาสนะครับข้างหน้าผมก็จะทำคลิปเกี่ยวกับการเรียนแบดด้วยตัวเองยังไงนะครับก็อาจจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังกันนะครับว่าใครอยากจะเรียนแบดคนเดียวอย่างเงี้ยก็สามารถเรียนเองได้นะผมก็ฝึกด้วยตัวคนเดียวนะครับใครชอบฝากกดไลค์แล้วก็กดคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับคลิปนี้ไม่มีอะไรครับบ๊ายบาย